ผมไม่เคย ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับ เอ เอฟ เลยสักอย่าง ไม่เคยรู้จักด้วย รู้จักก็บางคนแค่นั้น พอคนหนึ่งผมได้เข้ามาผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย <laughs> วีคแรกเข้ามาผมนี่อะไรเนี่ยแล้วก็ถามกับตัวเองตลอดใช่เหรอ เนี่ยเหรอสิ่งที่แบบ เราแบบแหมมาออดิชั่นแล้วก็ต้องมาเข้ามาในในใน สิ่งนี้เหรอที่เราแบบ ต้องการ ถามตัวเองตลอดว่า ผมก็มีคำถามในใจเหมือนที่ครูเป็ดก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยทำไมทำไม <laughs> ทำไมต้องขนาดนี้อะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่า คนอื่นน่าจะรู้สึกว่าแบบคนนี้ไม่เหมาะกับรายการนี้ คนนี้ไม่ ดูแบบไม่น่าจะเข้ากับรายการนี้ได้อะไรเงี้ย แต่หลังจากผ่านไปสักสองวีผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่นะมันก็แบบ เราได้เรียนรู้สิ่งที่มันต้องเป็นไปก็คือเป็นไปตามที่มัน ตามกฎบ้างตามที่มันจะต้องเป็นไปรายการผมก็เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ วันแรกที่ผมไปออดิชั่นเลย ต้องขอบคุณครูครูครับที่แบบ ให้โอกาส ให้โอกาสคนที่แบบเดินเข้ามาธรรมดาคนหนึ่งโดยที่แบบ เออใช่ถ้าครูถ้าครูไม่ไม่เลือกไม่คะแนนมันก็คงไม่มีวันนี้สำหรับผม สำหรับผมที่มาถึงวันนี้ได้ ความสุขที่ผมได้อยู่ในบ้านหลังนี้ ความสุข สุขที่สุดเลยนะครับสำหรับผมก็คือแบบ ตอนนี้ผมเหมือนแบบ เหมือนมีน้องอีกต้องสิบห้าคนเหมือนแบบ มันมีปัญหามากมายครับที่เกิดขึ้นในบ้านว่าความไม่เข้าใจกันความอะไรผมจะมีความสุขที่สุดตอนทุกตอนที่ทุกคนเข้าใจกันครับตอนที่แบบพอมีปัญหาแล้วแบบพอมานั่งคุยแล้วแบบเฮ้ยโอเคจบนะมันเป็นอย่างนี้นะคือมันจะมีความสุขมากแล้วแบบตอนปัญหามันจบตอนทุกอย่างเคลียร์แล้วทุกคนแบบ แฮปปี้เข้าใจกัน ความทุกข์ของผมในบ้านหลังนี้มันก็คงเป็น ตอนที่แบบบางทีเรา ก็ต้องมีแบบความอึดอัดหรือว่าความนอยกับโจทย์บ้างที่แบบบางทีเราก็แบบเฮ้ย จะทำได้เหรออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็แบบ
จะผ่านไปไหม
ใช่มันจะผ่านไปได้ไหมมันจะทำได้ดีไหมอะไรเงี้ย ด้วยความที่ผมแบบไม่เคยเจอโจทย์เพลงอย่างนี้ด้วยไม่เคยผมไม่เคยต้องต้องมาเรียนอะไรครับ นานขนาดนี้แล้วก็ไม่เคยต้อง
อืม
ตื่นเป็นเวลากินเป็นเวลาหรืออะไรเงี้ยครับเพราะผมก็แบบอยู่ด้วยตัวเองมาตลอด
อืม อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่งจนแบบพอจบมามันก็เหมือนเข้ามาอยู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับก็แบบ
อืม
มันก็เลยแบบ ทุกข์ในช่วงแรกๆครับ
อืม
หลังๆพอมันก็แบบ ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจมากขึ้นเริ่มอินมากขึ้นเริ่ม เริ่มรู้สึก ทุกอย่างมันก็ ทำให้ผมแบบ ใช้ชีวิตอยู่ดูได้อย่างแบบโอเคครับมีความสุขมากขึ้นครับ
อืม
แล้วจนมาถึงวันนี้มันก็เป็นวันที่แบบสุดท้ายแล้วครับที่แบบ
อืม
สามเดือนนะครับที่แบบ
อืม
เฝ้ารอ วันที่ได้ออกไปแบบ คือถามว่า เสียใจไหมที่ต้องออกไปแบบเสียดายไหม มันก็เสียใจลึกๆว่าเฮ้ยถ้าแบบวันวันอาทิตย์ตื่นมาแล้วแบบ แหมมันก็ แต่มันก็มีความสุขนะครับแต่คือผมอยากให้มันเป็นความทรงจำที่แบบ
อืม
ไม่มีวันลืมอะตลอดตายผมก็ไม่ลืมอะ
อืม
<laughs> จนผมตายก็ไม่ลืมแน่นอนสำหรับการได้เข้ามาอยู่ในรายการนี้แล้วก็ การได้อยู่ถึงสามสามเดือนได้รู้อะไรหลายๆอย่างได้เรียนรู้ เรียนรู้ความเป็นคนมากขึ้นนะครับผมว่า เรียนรู้
เรียนรู้ความเป็นคนหมายถึงไงคะ
คือคนเรามันต่างกันนะครับ คือผมถ้าอยู่ข้างนอก ผมก็คงไม่มานั่งคุยกับรอน มานั่งคุยกับนัท
อืม
มานั่งคุยกับกู๊ด
อืม
ผมคงอยู่ของผมอยู่กับเพื่อนผมที่เป็นแบบเดียวกับผม
อืมอืม
แต่พอได้อยู่ในเนี้ยผมได้เห็นความแตกต่าง
อืม
ความหลากหลายของคนนะครับ
มาปรับยังไง
ใช่ครับคือคนมันมีหลายแบบจะให้คนมาเป็นแบบเราหมดมันไม่มีทางเป็นไปได้ครับ คือทำให้ผมเข้าใจคนมากขึ้นว่า ถ้าเขาเป็นแบบเนี้ยเขาคิดแบบนี้นะ
อืม
ทำให้ ทำให้ผมเข้าใจ เยอะเลยฮะเพราะคนในบ้านนี้มันก็มี character ที่ต่างกันแบบชัดเจนแต่มารวมกันจนแบบอ๋อคนนี้เป็นงี้เพราะว่าอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้
อืม
ทำให้ผมมองโลก ไม่ตัดสินใจคนในการแค่แบบมองคนแค่แบบ เฮ้ยวูบเดียววูบแรก แล้วก็มามองเขาว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
ทำให้ผมเข้าใจความเป็นคนมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้ผม
อืม
โตขึ้นกว่าเดิมอีกจากที่ผมไม่เคย ต้องดูแลใครก็คือดูแลตัวเอง แต่ก็ตอนนี้มาแบบเหมือนมีน้องแบบก็รู้สึกดีมากขึ้นครับเหมือนแบบน้องก็แบบไว้ใจเราว่าเฮ้ยเออคุยกับเราได้นะ
อืม
มันรู้สึกดีมากเลยครับ
อืม
ก็สำหรับ class dance นะครับ class dance ถ้าพูดตรงๆเลยตอนแรกผมกลัวมากครับ
อืม
กลัวกลัวครูเป็ด เพราะคิดว่าครูเป็ดดุ
อืม
ผมก็กลัวว่าแบบ ผมไม่เคยเต้นเลย
อืม
ครูเป็ดก็คงรู้ว่าผมไม่ชอบเต้นด้วย
อืม
ผมจะเข้ามาแล้ว
ต้องโดนด่าแน่ๆเลย
โดนแน่เลยอะไรเงี้ยโดนด่าแน่เลย
อืม
แต่สิ่งที่ผมประทับใจที่สุด สำหรับ class dance คือครูเป็ดครูเคนครูลี่ครูไมค์ไม่เคยว่าผมเลยครับ
อืม
ไม่เคยแม้แบบว่าเฮ้ยคุณเต้นไม่ได้หรอกไม่เคยดูถูกผมไม่เคย ไม่เคยพูดอะไรให้ผมรู้สึกว่าแบบ ให้ผมรู้สึกแย่จนแบบ
อืม
ผมไม่อยากเต้นแล้วอะ
อืม
คือมันจะเป็นอะไรที่แบบครูจะพูดแต่แบบเฮ้ยคุณทำได้นะถ้าตั้งใจคุณแบบ มีแต่แบบส่งพลังให้แบบผมตลอดว่าแบบ เออถึงเต้นไม่ได้แต่พยายามมันก็แบบมันก็พอแล้วอะซึ่งแบบ มันแบบ ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับอยากจะบอกว่า
อืม อืม
ผมแบบ ก็ไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้แบบ
อืม
เออครูไม่เคยว่า ไอเนี่ยมันเต้นไม่ได้หรอกไอนี่มันแบบ
อืม
อืมมันแบบท่าทางมันก็ไม่ได้หรือว่าผมเต้นไปผมก็รู้ว่าผมเต้นแบบตลกอะครับแต่แบบครูก็แบบ
อืม
ไม่เคยว่าผมสักครั้งเลยตั้งแต่สามเดือนมาครูทุกคนเลย
อืม
ไม่เคยว่าผมเลยครับ
อืม
ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว่า อย่ามาเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความคิดแรกของผมคือแบบ ผมต้องโดนด่าแน่เลยผมต้องแบบโดนกดดันแบบจากครูแบบแน่ๆเลยซึ่งผมไม่เคยไม่เคยรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นเลยครับ
อืม
ผมสบายใจมากที่แบบเข้ามาถึงมาผมเต้นไม่ได้ผมตามเพื่อนไม่ทันแต่แบบครูก็แบบ เฮ้ยไม่เป็นไรเต้นไปเถอะ
อืม
เอาแค่แบบจบให้ได้หรือพยายามให้เห็นนะ
อืม
ซึ่งแบบ เป็นกำลังใจให้ผมมากครับจริงๆขอบคุณมากแล้วอย่างวีค ยากุซ่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้องขอบคุณครูไมค์กับครูเคนที่แบบ ใจเย็นมากครับ
อืม
คือจากคนที่ไม่เคยเต้นเลยครับแล้วมาแบบมาเต้น
เป็นวีคแรกของเขาด้วยนะ
ใช่ครับ ครูไม่เคยแบบ โมโหผมหรือแบบ ผมก็แบบมีแบบท้อบ้างแบบเฮ้ยเต้นได้หรือวะอะไรเงี้ยครูไม่เคยแบบว่า เฮ้ย โมโหหรือว่าเฮ้ยคุณต้องทำให้ได้นะอยู่ต้องแบบทำให้ได้แต่มีแต่แบบ เฮ้ยลองอีกครั้งนึงดิลองได้ให้เวลากับผมให้แบบ จนผมไม่รู้สึกกดดันเลยจนผมทำออกมาแบบ ที่ทำได้วีคนั้นก็เพราะครูสองคนจริงๆครับ
อืม
ต้องขอบคุณมากๆที่มันผ่านวีคแดนไม่ได้ซึ่งผมกลัวมากนะ
อืม
ผมรู้ว่าต้องแบบมีเต้นแน่นอนในบ้านหลังนี้ผมตายตายตาย
อืมตายตายตาย
กลัวมากจริงๆแต่แบบ ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว่ากลัวเลยครับ แล้วก็ อย่างวีค I feel good เนี่ยผมเจอครูลี่ ผมก็รู้สึกว่าแบบ ครูลี่แบบ ถึงแม้ครูลี่จะรู้ว่าแบบ ผมแบบ เต้นไม่เก่งไม่ชอบเต้น แต่ครูลี่ก็แบบคิด คิดมาเยอะมากครับ
อืม
ท่าเต้นที่ผมเห็นในกระดาษซึ่งแบบ ซึ่งผมเห็นนะครับซึ่งผมผมไม่ต้องถามครูลี่ก็ได้ว่าครูลี่คิดอะไรมาแต่ผมก็เห็นว่าครูลี่คิดมามากมายเพื่อผมนะครับ ซึ่งแบบ ถามว่า ผมเต้น ผมอยากเต้นให้ครูลี่ครับ เพื่อที่ครูลี่คิดมาแล้วแบบ เออคือครูลี่จะไม่คิดให้ผมก็ได้จริงๆแล้วอ่ะคือแบบ เฮ้ยเต้นแค่นี้ลองคิดมาดิอะไรเงี้ย จะไม่คิดให้ผมก็ได้ แต่ครูลี่ทำทำเพื่อผมที่แบบผมก็ต้องทำ ทำเพื่อครูลี่เหมือนกันนะครับเหมือนแบบ ครูศาสตร์คิดมาให้ผมครับแบบเออผมก็ต้องเต้นให้ได้พยายามเต้นให้ได้จน มันก็ผ่านไปได้แบบ แบบตลกตลกแต่ผมก็ภูมิใจที่มันแบบ มันก็แบบพยายามแล้วที่สุดของผมคือแบบ ก็เต้นได้แค่นั้นนะครับ คือแบบขอบคุณครูลี่เหมือนกันครับที่แบบ ไม่เคยแบบ ดูถูกผมเลยครับตอนตอนสอนผมเนี่ยพอผมเต้นไม่ได้ ก็ไม่ไม่โกรธหรือว่าไม่หงุดหงิดไม่อะไรผมเลยครับผมก็รู้สึกสบายใจมากที่แบบ ได้เรียนเต้นจริงๆฮะไม่เคยแบบ โมโหหงุดหงิดอะไรเงี้ยมันความรู้สึกไม่เคยเกิดเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบ ยอมรับมากคือแบบ ไม่ว่าผมจะคิดอะไรครับถ้าเต้นตลกตลก หรือว่าอย่าง blocking เพลงธีม ครูไม่เคยดูถูกความคิดของเด็กเลยครับ แม้ว่ามันจะเป็นความคิดง่ายๆหรือแบบอะไรที่แบบ ทุกคนคิดออกมาครับครูไม่เคยว่ามันไม่ดีครูไม่เคยว่ามันไม่ได้แต่ครูบอกว่าให้ลองทำ ซึ่งแบบ มันมัน มันสุดยอดมากครับคือแบบ มันมันก็ มันก็รับรู้ได้แบบเออครูแบบ เปิดใจให้พวกเรามากๆครับคือแบบไม่เคย ไม่เคยดูถูกไม่เคย